ปูเงี้ยของปูเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ถูกไหมคะปูก็ไปสมมุติปูให้ความรู้ในเรื่องอะไรอะในเรื่องของ TikTok กับในเรื่องของการตัดต่อปูก็จะไปหาคำว่า TikTok กับตัดต่อ โอเคไหมคะสวัสดีค่ะครูปูสวัสดีค่ะไกด์จอยนะคะยินดีต้อนรับเขาเข้าสู่อาณาจักรของครูปูนะคะใครมาสายจะโดนทำโทษโอเคไหมคะสวัสดีรอบห้องนะคะไกด์จอยกระบี่ค่ะอาหารเสริมอ่ะเราหาคำว่าอาหารเสริมได้เลยเพราะฉะนั้นคุณหน่อยมาคนแรกนะคะ อาหารเสริมแบบนี้ได้เลยทีนี้ถ้าเราจะเจาะจงนะคะถ้าเราอยากได้ได้พูดเขาเรียกอะไรนะกลุ่มที่มันเจาะจงไปอีกเราก็ต้องดูว่าอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรอาหารเสริมเกี่ยวกับ ปูไม่ค่อยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องในเรื่องของอาหารเสริมอะอาหารเสริมต้านโควิดแบบนี้เราก็เขียนเสริมเข้าไปได้เลยนะคะอาหารเสริมต่างๆ TikTok สุขภาพอ่ะเราก็ค้นหาคำว่าอาหารเสริมไปได้เลยเอากว้างๆก่อนแล้วก็พิมพ์คำว่าเอาแล้วจิ้มตรงคำว่า ค้นหาทีเนี้ยเขาจะพาเราเข้ามาที่หน้านี้ เขาจะมีนะคะคลิปที่มันยอดนิยมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมใช่ไหมแล้วก็ผู้ใช้นะคะเห็นไหมคะผู้ใช้ที่ใช้คำว่าอาหารเสริมจะขึ้นมาเพียบเลยตรงนี้แล้วก็มีวิดีโอแต่ที่เราจะสนใจคือสนใจในแท็บของแฮชแท็กถูกไหมก็จะได้แฮชแท็กตรงนี้มาไปดูที่แท็บสุดท้ายตรงคำว่าแฮชแท็กได้เลยนะคะสำหรับอาหารเสริมทีเนี้ยตรงเนี้ยมันแล้วแต่เราว่าเราจะค้นหาคำว่าอะไรเพราะเรารู้มากที่สุดว่าช่องของเรามันเกี่ยวข้องกับคำว่าอะไรมากที่สุดนะคะ ร้องเพลงเต้นการเกษตรสมุนไพรอันเนี้ย คุณนันทินีนะคะคุณนันทินีชื่ออะไรนะปูจำชื่อเล่นไม่ได้สแลชชื่อเล่นให้ปูด้วยปูจะได้จำได้นะคะร้องเพลงเต้นการเกษตรสมุนไพรอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะคนชอบเต้นเขาจะชอบเรื่อง entertain ถูกไหมสมุนไพรมันเป็นเรื่องความรู้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแยกช่องกันนะคะ สวัสดีคุณพยอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหนูนานะคะสวัสดีน้องเต้ยสุดหล่อของพี่มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านหนูนาน้องเต้ยสรุปว่าสังกัดที่น้องเต้ยอยู่พี่ไม่สามารถไปอยู่ได้นะคะเพราะว่ามีพี่มีสังกัดแล้วเสียใจนะคะเสียใจอยากไปอยู่สังกัดนั้นน่ะทำยังไงได้บ้างนะคะเพนค่ะครูปูโอเคจำได้แล้วคุณเพนนะคะจะพยายามจำชื่อ อ่ะเราจะเข้ามาอยู่ที่หน้าของแฮชแท็กจิ้มไปที่ตรงคำว่าแฮชแท็กไปดูเลยค่ะว่าแฮชแท็กเนี่ยถ้าเราใช้ถ้าคำว่าอาหารเสริมถ้าเราใส่คำว่าแฮชแท็กอาหารเสริมมีผู้เข้าชมเท่าไหร่นะคะคำว่าอาหารเสริมมีผู้เข้าชมอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้า ล้านครั้งนะคะให้เราไปเลือกใช้แฮชแท็กที่มีผู้เข้าชมเยอะที่สุดนะคะและก็เลือกได้หลายแฮชแท็กเลยนะคะถ้าใครใช้อาหารเสริมอาจจะใช้แฮชแท็กอาหารเสริม แฮชแท็กอะไรอีกอะที่มันเยอะๆแฮชแท็กอาหารเสริมลดน้ำหนักเห็นไหมแฮชแท็กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีคนดูถึง สามจุดแปด เอ็ม แบบเนี้ยอาหารเสริมผิวขาวมีแค่ เจ็ดแสน กว่าเราก็ลองดูว่าไปเอาสมุดมาจดเลยมาเลือกดูว่าอันไหนที่มันมียอดวิวสูงก็เลือกใช้อันนั้นนะคะเอาไปใส่ให้มันเต็ม เขาเรียกอะไรนะเต็มตรงช่องที่เราจะโพสต์พาดหัวค่ะมันมีให้เราหนึ่งร้อยห้าสิบคำอ่ะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอักษรถูกไหมก็ไปใส่ให้เต็มเราใส่คำพาดหัวเสร็จแล้วที่เหลือไปใส่แฮชแท็กให้เต็มเลยนะคะคุณวาสินีมาช้าไปวิ่งรอบสนามก่อนเลยนะคะอ๋อดีจ้าคุณโดนัทนะคะโอเคสวัสดีค่ะคุณโดนัท สวัสดีค่ะคุณพยอมหนูนาสวัสดีกันแล้วนะคะคุณเพนโอเคไหมใคร get แล้วในเรื่องของการหาแฮชแท็กให้มันตรงกับกลุ่มของเรานะคะกดอะไรดีกดห้าหน่อยค่ะกดห้าหน่อยถ้าใครยังไม่ get ยังไม่เข้าใจนะคะไปดูคลิปวิดีโอในช่องของปูได้เลยในเรื่องของการใส่แฮชแท็กนะคะสวัสดีจ้าแสงจันทร์มาเคาะใจให้แล้วขอบคุณค่ะคุณแสงจันทร์สวัสดีค่ะคุณเหมยนะคะ โอเคนะคะน้องนุ่นนะคะเข้าใจแล้วค่ะครูนะคะวิธีการหลักการถ้าจะให้เห็นภาพไปดูในช่องของปูได้เลยปูทำสอนไว้ให้แล้วนะคะชอบสนุกบันเทิงแบบคลายเครียดที่บ้านขายน้ำดื่มแบบขวดนะคะเราก็ใช้คำว่าแฮชแท็กคำว่าบันเทิงตลกฮาแบบนี้คลายเครียดแบบนี้ค่ะลองไปดูว่าแฮชแท็กเหล่านั้นมีคนใช้เยอะมีคนเข้ามาดูเยอะแค่ไหนประมาณนี้นะคะอย่างไกด์ก็ พิมพ์คำว่าไกด์ได้เลยพาเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะเราต้องรู้ด้วยตัวเราเองว่าช่องของเรามันทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราจะค้นหาได้ ได้อย่างถูกต้องนะคะ มันจะดีกว่าที่ปูจะบอกให้นะคะสวัสดีพี่โค้ชศักดิ์เข้ามาแล้วแชร์ให้แล้วนะคะครูปูคนสวยเยี่ยมนะคะใครแชร์ให้แล้วได้ไปคนละห้าคะแนนนะคะได้ไปคนละห้าคะแนนโอเคไหมคะโอเคไหมโค้ชศักดิ์มาสายนะคะมาสายตอนปูใกล้จะปิดห้องแล้วนะคะไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลสองรอบโอเคไหมคะโค้ชศักดิ์ได้ยินปูไหมคะกำลังสอนในเรื่องของการใส่แฮชแท็กพอดีเลยนะคะขอบคุณดอกกุหลาบสองรอบไอ้สองรอบสองดอกนะคะของโค้ชศักดิ์เพราะฉะนั้นลดโทษให้กึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งนี่คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมวิ่งรอบสนามฟุตบอลหนึ่งรอบแล้วก็มาปั่นจิ้งหรีดอีกสองรอบนะคะโค้ชศักดิ์ ขอบคุณครูปูคนสวยนะคะพี่เหลิมไอพี่เหลิมไม่ใช่สิพี่แหลมนะคะพี่แหลม กดห้ามานะคะกดห้ามาถามเรื่องยิง ad ได้ไหมคะในเรื่องของการยิง ad ปูไม่ค่อยชำนาญปูไม่ค่อยชำนาญยังไม่เคยยิง ad เลย ประเด็นคือไม่กล้ายิงเพราะกลัวว่ามีคนเคยบอกว่าถ้ายิงแล้วแล้วหยุดยิง เอ่อเขาเรียกอะไรนะเขาจะ เขาไม่เขาจะไม่ดันให้กับเราอีกอะค่ะประมาณนั้นก็เลยไม่กล้าไม่กล้ายิง ad แต่ถามลองถามมาก็ได้ค่ะเผื่อใครในห้องนี้จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการยิง ad จะได้บอกให้ได้นะคะคุณเมนี่มาช้านะคะคุณเมนี่มาช้ารอบสนามบาสเกตบอลสองรอบนะคะน้องมารวยนะคะแชร์ให้แล้วเอาไปห้าคะแนนโอเคไหมโอเคไหมคะถึงบ้านพอดีครับเมื่อกี้ขับรถครับโอเคค่ะคุณลุงอินดี้ปลอดภัยใช่ไหมคะขับรถอย่างปลอดภัยเนาะ อ่ะเรื่องของแฮชแท็กจบแล้วมีใครสงสัยตรงไหนบ้างเอ่ยนะคะมีใครสงสัยตรงไหนบ้างเอ่ยในเรื่องของการยิง ad ขอเสริมเท่าที่ปูรู้นะคะคุณคุณหน่อย อุ้ยเสียงเสียงฝนเสียงดังอะค่ะเดี๋ยวปูต้องรีบพูดรีบไปแล้วแบตก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของการยิง ad ที่ปูรู้มาก็คือเราสามารถไปเลือกคลิปวิดีโอของเรานะคะครูปูน่ารักมากๆค่ะขอบคุณนะคะเอ่อเราสามารถไปจิ้มคลิปของเราแล้วก็ไปที่คำว่าโปรโมทหรือไอ้ตรงที่เป็นรูปไฟอะค่ะจิ้มไปตรงนั้นได้เลยนะคะการยิง ad นั้นโชว์โลโก้ได้ไหมเอออันนี้น่าน่า น่าจะได้สิเพราะเราอะเสียเงินให้กับเขาแล้วโค้ชศักดิ์อยู่ไหมคะโค้ชศักดิ์ขอคำตอบอันนี้หน่อยได้ไหมคะ มีใครอยู่บ้างนะคะที่จะให้ความรู้ปูได้เดี๋ยวปูปูดูแป๊บหนึ่งแม่นกกี้นะคะถ้าแม่แม่นกกี้ทราบแม่นกกี้มาให้ความรู้ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะถ้าไม่ทราบเดี๋ยวปูจะต้องเอาไปถามในกลุ่มของ TikTok เลยนะคะ อ่ะโค้ชแล้วคุณก็ลบคลิปมันทำให้เขามองว่าช่องคุณผิดปกติเขาอาจจะมาปิดกั้นการมองเห็นของเราก็ได้จนกว่าเขาจะมั่นใจว่าช่องของคุณมันไม่ผิดปกติจริงๆเขาถึงจะปล่อยให้กับคุณโอเคไหมคะไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าค่ะครูไปเช็คดูวิธีการเช็คการโดนปิดกั้นทำคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะคะไปดูในช่องของปูได้ โอเคไหมคะ อ่ะทุกเรื่องที่เล่ามานะคะทั้งหมดวันนี้นักเรียนขาเข้าใจไหมคะใครเข้าใจแล้วกดเก้าใครพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วกดศูนย์เก็บหนังสือนะคะสมุดปากกาใส่กระเป๋านะคะเดี๋ยวเราจะเลิกเรียนกันแล้วไฟนะคะไฟในห้องเรียนเราจะดับแล้วนะคะแบตครูจะหมดแล้วค่ะนักเรียน ต้องต้องขนาดไหนคะถึงว่าผิดปกติหมายความว่ายังไงคะ คือห้ามลบนะคะคลิปห้ามลบถ้าเราลบปึ้งเขาคิดว่าเราปิดปกติเขาปิดกั้นช่องเราทันทีครูปูไม่ได้ไลฟ์ตอนช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วหรอคะวันนี้งดหนึ่งวันนะคะวันนี้งดหนึ่งวันของดหนึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ใช้เสียงเยอะพอสมควรเพราะว่าสอนลูกสาวทำกันบ้านดุกันบ้างตีกันบ้างโอ้ตะโกนกันบ้างเจ็บคอนะคะเลยขอไลฟ์แค่หนึ่งช่วงตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วนะคะทุกคนเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่นะชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเตรียมตัวไม่ทันด้วยเจ็บคอด้วยพักคอไม่ไม่ไหวก็เลยวันนี้นะคะนักเรียนทุกคนค่ะครูปิดคะเขาเรียกนะปิดปิดค่ะปิดห้องเรียนก่อนนะคะสามทุ่มไม่มีเรียนเย้ดีใจไหมคะนักเรียน โอเคไหมคะคุณคุณนีพาลิสาใช่ไหมคะปกติแล้วจะไลฟ์ประมาณห้าโมงครึ่งประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงประมาณนี้นะคะจะขึ้นไลฟ์แล้วก็ตอนสามทุ่มอีกหนึ่งทีแต่วันนี้ของงดหนึ่งวันวิธีลบคลิปที่เราชอบแล้วเก็บไว้ดูทีหลังลบอย่างไรคะ ซ่อนคลิปใช่ไหมคะการซ่อนคลิปใช่ไหมคะคุณหน่อยซ่อนคลิปสอนแล้วลบคลิปสอนแล้วไปดูในช่องได้เลยนะคะ เอ่อวิธีการลบคลิปที่เรา รายการโปรดใช่ไหมคะคุณหน่อยถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวปูจะต้องทำคลิปสอนเรื่องการเอ่อเอารายการโปรดออกใช่ไหมคะได้เลย ลบรายการโปรดใช่ไหมคะ เห็นไหม มีคอนเทนต์เพียบเลยนะคะเอาคลิปไปส่วนตัวได้ใช่ไหมคะครูได้เลยค่ะคุณพี่แป๋วนะคะขอบคุณค่ะครูปูนะคะถ้าลบแล้วถ้าเราผิดเหมือนเรายอมรับว่าเราทำผิดใช่ค่ะโค้ชศักดิ์อ่ะพี่เล็กนะคะก้าวมาเลยนะคะพี่แหลมมาทันทีนะคะหัวหน้าห้องนะคะเตรียมตัวนะคะหัวหน้าห้องเด็กชายแหลมนะคะเตรียมตัวได้เลยเอศูนย์ปูบอกว่าอะไรนะคะขอบคุณนะคะดอกกุหลาบเมื่อกี้ใครให้ดอกกุหลาบมาปูไม่เห็นเลยนะคะเดี๋ยว ขอขอขอบคุณทีหลังซ่อนคลิปกี่คลิปถึงจะผิดปกติค่อยๆทยอยซ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคลิปทั้งหมดเพราะฉะนั้นซ่อนวันละหนึ่งคลิปก็พอนะคะค่อยๆทยอยซ่อนสักห้าวันค่อยมาซ่อนทีแบบนี้มันจะได้ไม่รู้สึกผิดปกติอย่าซ่อนปึ้ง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 นะคะนั่นอ่ะจะโดนมองว่าผิดปกตินะคะ ขอบคุณพี่ป๋องใช่ไหมคะสำหรับ mini heart นะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะคุณเล็กสนาหรือเปล่าคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณดอกกุหลาบของคุณขวัญนะคะขอบคุณมากผมไลฟ์สามทุ่มนะครับโอเคโค้ชศักดิ์ไลฟ์สามทุ่มเปลี่ยนเวลาแล้วใช่ไหมคะโค้ชศักดิ์ปูจะได้ไปดูนะคะแต่เราเนี่ยพอสามทุ่มปูก็ไปดูความรู้จากโค้ชศักดิ์ไม่ได้อีกแล้วนะคะพี่แหววโคราชยังอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะเข้าใจแล้วนะคะคุณวาสินีได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณโอไม่เคยลบคลิปนะคะได้นะคะถ้าคลิปไหนที่ที่ไม่ไม่ต้องลบก็ไม่ต้องลบนะคะเดี๋ยวจะโดนจะโดนมองว่าเป็นช่องผิดปกตินะไม่ต้องซ่อนอะไรทั้งสิ้นนะคะถ้ามันไม่มีอะไรที่มันผิดปกติไม่ต้องซ่อนไม่ต้องลบนะคะโชว์ไปเลยโอเคนะคะสวัสดีคุณโสภานะคะลูกสาวครูปูเรียนออนไลน์เหรอคะใช่ค่ะเรียนออนไลน์ทุกวันเครียดมากคน ปูจะไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลยตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่โมง สามโมงเย็นแล้วก็ต้องสอนการบ้านด้วยก็ต้อง active ตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะขอบคุณค่ะคุณมิ้นนะคะเย่เย่เย่นะพี่เพนบอกว่าเย่เย่เย่ไม่อยากเรียนนะคะรักษาสุขภาพนะคะคุณปูขอบคุณค่ะคุณอุ๋มเดี๋ยวจะไปรับความรู้ในเรื่องของวัคซีนอะไรต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินที่ช่องของคุณอุ๋มด้วยนะคะปรบมือใช่ไหมขอบคุณค่ะเอ่อคุณหน่อยนะคะใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวปูทำคลิปให้นะคะขอบคุณครับได้ค่ะโค้ชศักดิ์นะอย่าลืมนะโค้ชศักดิ์ให้ดอกกุหลาบมาสามดอกคุณโอใช่ไหมคะคุณโอเนาะ Happy Fit ให้ดอกกุหลาบมาขอบคุณมากๆนักเรียนยืนตรงเตรียมพร้อมทำความพี่แหลมมากพี่แหลมไล่ปูอีกแล้วนะคะคุณแฮปปี้ฟิตวิโจนะคะปรบมือขอบคุณค่ะคุณครูปูดูแลสุขภาพดื่มน้ำมะนาวนะคะขอบคุณค่ะเก็บปากกาใช่ปากกาดินสอยางลบนะคะทุกอย่างใต้โต๊ะนะคะใต้เก๊ะของเราเอาเศษกระดาษออกมาทิ้งด้วยนะคะโอค่ะส่งดอกกุหลาบขอบคุณค่ะอ๋อคุณโอขอบคุณนะคะปูจำไม่ได้นะคะขออภัยด้วยคุณโอ พอเห็นชื่อกับรูปโปรไฟล์จำได้ทันทีนะคะถ้าเปลี่ยนคลิปเก่าเป็น private เพราะอยากยอดเพราะยอดวิวน้อยแล้วมาโพสต์ใหม่ได้หรือเปล่าครับอันนี้ได้ไหมคะโค้ชศักดิ์คำถามนี้เปลี่ยนคลิปเก่ามาเป็น private แล้วพอยอดวิวน้อยแล้วมาโพสต์ใหม่ ปูเคยโพสต์คลิปซ้ำกันได้นะคะคลิปซ้ำกันแหละคลิปหนึ่งกับคลิปสองแต่คลิปนั้นต้องไม่ผิดกฎอะไรใดๆทั้งสิ้นปูเคยทำสองกรณีกรณีแรกคลิปนั้นน่ะโดน เอ็น อาร์ นะคะโดน เอ็น อาร์ ปูก็ ไม่ได้สนใจก็คือไม่ได้ซ่อนคลิปด้วยแล้วก็มาโพสต์ใหม่อีกหนึ่งรอบก็โดน เอ็น อาร์ เหมือนกันเพราะเหมือนเขาจำได้แล้วจับไว้ว่าคลิปนี้มันผิดนะคะก็โดน เอ็น อาร์ ทั้งสองคลิปเลยคลิปเดียวกันนะคะแต่ระยะเวลาที่โพสต์ก็ห่างกันประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ส่วนอีกคลิปหนึ่งไม่โดน เอ็น อาร์ แล้วก็ผ่านผ่านปกติเลยลงปึ้งนะคะไปหนึ่งคลิปแล้วคลิปที่สองก็ลงต่อกันเลยนะคะอันนี้ลงได้ไม่ผิดปกติอะไรไม่ได้โดนไม่ได้โดนปิดกั้นไม่ได้โดน เอ็น อาร์ ใดๆทั้งสิ้นนะคะลองไปทำดูอันเนี้ยประสบการณ์ปูมีเท่านี้นะคะส่วนที่ถามว่าถ้าเปลี่ยนคลิปเก่ามาเป็นขอ capture แล้วกันนะคะ คุณหงาบอกว่าขอบคุณนะคะได้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพันธ์ขอบคุณนะคะคุณโพแวะมาเคาะใจให้ค่ะขอบคุณนะคะคุณพันธ์ครูปูน่ารักมากๆขอบคุณนะคะคุณเพนใช่ไหมเอ่ย take care ครับคุณปูคุณลุงอินดี้ get แล้วเนาะในเรื่องของการปิดกั้นแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะคะไปแก้ไขตามนี้เลยนะคะพี่แป๋วบอกว่าปรบมือ love love นะคะขอบคุณด้วยนะคะนักเรียนทำความเคารพพี่เพนไล่ปูค่ะนักเรียนเพนจ๋าเด็กหญิงเพนอย่าพึ่งครูยังพูดไม่จบเลยเธอไล่ครูแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณครูได้เลยนะคะอ่ะขอบคุณด้วยสำหรับคนที่ช่วยแชร์ไลฟ์ให้กับปูนะคะได้ค่ะแต่ต้องไปแก้ไขไม่ผิดกฎชุมชนกลับมาได้แล้วค่ะเยี่ยมมากๆนะคะขอบคุณครูปูนะคะพี่แป๋วนักเรียนเตรียมยืนตรงทำความเคารพคุณครูได้อ่ะขอบคุณครับครูปูกดเลขแปดมานะคะกดเลขแปดมาใครพร้อมกลับบ้านแล้วขอบคุณค่ะครูปูนะคะคุณวาสินีได้ค่ะขอบคุณนะคะนักเรียนกดแปดมากดแปดมาพร้อมกลับบ้านนะคะพร้อมกลับบ้านคุณลุงอินดี้นะคะพร้อมกลับบ้านขอโทษค่ะครูปูไม่เป็นไรแซวเล่นแซวเล่นนะคะไม่เป็นไรอันนี้เราจะเลิกแล้วนะคะใครกลับบ้านนะคะพร้อมกลับบ้านกลับบ้านได้เลยสามทุ่มไม่มีเรียนนะคะอ่ะคุณหน่อยบอกขอบคุณค่ะนะคะตกหล่นใครไปไม่ได้ทักทายใครไปห้ามโกรธกันนะคะพยายามไล่ทุกอันและน่าจะเป็นที่คอมเมนต์ของ TikTok ด้วยที่ตกหล่นขาดหายไปนะคะคุณโจนะคะขอบคุณค่ะ อ่าพี่แป๋วขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝันดีดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคะแนนไลฟ์ในการที่มานั่งฟังการเคาะหัวใจคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แชร์ แล้วก็ของขวัญนะคะ ทุกคะแนนเป็นของขวัญเอาไม่ใช่สิเป็นคะแนนไลฟ์ให้กับปูหมดเลยนะคะ น่ารักที่สุดค่ะครูปูคนสวยขอบคุณนะคะสำหรับคำชม ขอบคุณค่ะนะคะ นักเรียนมิ้นแปดฝนตกค่ะไม่เอาร่มมาอ่ะเพราะฉะนั้น พี่ป๋องนะคะ อยู่โรงเรียนไปก่อนแต่แต่ครูกลับบ้านก่อนนะครูกลัวผีนะคะ ที่โรงเรียนผีดุนะคะ สวัสดีค่ะ คุณรัฐสองสองเก้าสี่อ่าคุณนีนะคะ คุณปาลิสาหรือเปล่าคะปูเรียกไม่ถูกต้องขออภัยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝันดีนะคะครูปูคนสวย ขอบคุณค่ะพี่เพนนั่งสมาธิก่อนนอนคืนนี้ ขอบคุณนะคะเขาเรียกอะไรนะ ขอบคุณที่จะส่งบุญมาให้ปูนะคะ อนุโมทนาสาธุอนุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โอเค งั้นไปก่อนดีกว่านะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สามทุ่มครูไม่ไลฟ์แล้วนะคะ ครูไม่ได้สอนนะคะ ทุกคนฝันดีค่ะ พี่แหววโคราชไปแล้วขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆ แบตจะหมดแล้วด้วยกลัวทุกคนค้างอยู่ในนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย